สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มวยเขมรในอดีตไม่ใส่คาดเชือกนะครับ วงเล็บมัดเชือกที่มือ เพิ่งจะมาใส่คาดเชือกตามไทยทีหลัง รวมถึงสวมบ่วงมงคลบนศีรษะก็เพิ่งมาใส่ตามไทยทีหลังเช่นกันถ้าไปดูภาพเก่าๆในอดีต มวยเขมรแทบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เป็นเพียงกีฬาการต่อสู้ทั่วไปที่มีทุกประเทศบนโลก เพราะมนุษย์รู้จักการต่อสู้มานานแล้ว ที่ไหนๆก็มีบนโลก เผลอๆ มวยเขมรไปคล้ายมวยอินเดียเสียอีก ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเขมรเป็นประเทศที่ป่วยมาก ทั้งคนและความคิดวันๆไม่ทำอะไร ดูไทยมีอะไรดังแล้ว เคลมเอาด้วยความคิดที่ว่าประเทศเกิดมาก่อน ต้องของเรา งี้ประเพณีทุกอย่างในเอเชีย ไม่ต้องเป็นของอียิปต์หรือจีนหรือไงน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อินเดีย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนฉลาดคนเก่งถูกฆ่าตายไปตั้งแต่ยุคเขมรแดงของพลพตแล้วครับ เพราะงั้นน่ะ อย่าไปถามหาเหตุผลจากคนชาตินี้เลยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆก็น่าจะมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมา และถึงช่วงเวลาหนึ่งก็แยกย้ายไปพัฒนาจนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปหรือเปล่า ถ้าเขมรไม่กล่าวร้ายว่าเราไปขโมยก็ต่างคนต่างพัฒนาไปนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมดูในคลิปต่างๆที่เอามาเคลมว่าเป็นมวยไทยบนผนังวัดนั้น ผมดูอย่างไรก็ไม่ใช่การร่ายรำแบบเป็นมวยเลย เพราะเรามองย้อนยุคไปในสมัยโบราณ น่าจะเป็นการร่ายรำถวายให้กับเทพเจ้าเช่นพระศิวะ หรือร่ายรำถวายผีที่ผู้คนในสมัยนั้นเคารพนับถือหรือเป็นการละเล่นพื้นบ้าน เช่นรำวงของไทยที่คนไทยรู้จัก ผมมองอย่างไรก็ไม่ใช่มวยเลย แต่ความอิจฉาของเพื่อนบ้าน จินตนาการว่าเป็นของเขมรเพราะเขาทำอะไรด้วยตัวเองก็ไม่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติไงครับ เลยเป็นที่มาของการเคลมโบเดีย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โขนหรือรามเกียรติ์มีทุกชาตินะ พม่า อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย เพราะได้รับวัฒนธรรมมาจากศาสนาฮินดูของอินเดีย ดังนั้นชาวเขมรแหกตาดูประวัติศาสตร์ และเรียนรู้หนังสือเยอะๆนะ จะได้มีความรู้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นครวัดขอมเป็นคนสร้าง อ้างอิงวัฒนธรรมอินเดีย เมื่อก่อนขอมยิ่งใหญ่มาก่อนล่มสลาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ศิลปะการป้องกันตัวมีกันทุกชาติแหละ แล้วแต่ใครจะพัฒนาแบบไหน ไทยเราก็มีการไหว้ครูส่วนกุนขแมร์ก็มีการกระโดดกบฟ้อนรำเหมือนตรงไหนขำว่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลอกเลียนทุกอย่างมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเป็นประเทศที่เคยสูญชาติพันธุ์มาก่อนจะเอามาวัฒนธรรมไหนอะมาอ้างถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไอ้กระจอกก็คือไอ้กระจอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเก่งก็คือเก่งโม้ก็คือโม้สงสัยนั่งยานแม่มาจากนอกโลกกูละจะบ้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับลาก่อนจ้ากุนขแมร์ประกาศลาออกมองหาโอกาสใหม่ๆและหา partner ใหม่เตียโกเทเซรานักมวยชาวบราซิลหัวใจกุนขแมร์ประกาศออกจากกุนขแมร์ International Fighters เรียนสมาชิกแฟนๆกุนขแมร์ ขอแจ้งให้ทราบว่าผมได้ตัดสินใจออกจากกุนขแมร์ International Fighters ผมจากไปเมื่อเดือนกว่าแล้ว ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่จะสำรวจโอกาสใหม่ๆและแสวงหาความท้าทายใหม่ๆจากที่อื่นขณะนี้ผมเปิดให้สร้างหุ้นส่วนใหม่ๆและผมนั้นตั้งตารอที่จะค้นพบโครงการและบุคคลอื่นๆที่สามารถร่วมงานด้วยได้ มาทำให้ศิลปะการป้องกันตัวของเรานั้นเติบโตกันเถอะครับ ผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและความพึงพอใจอย่างมากในความพยายามของคุณหากมองเทียโก้เจ็บชกไม่ชนะมูลค่าของเทียโก้ไม่มีเลยเหมือนมูลค่ากุนขแมร์ไม่มีรายการชกไม่ดังวงเล็บนักมวยถ้าดังโอกาสอื่นๆตามมาเงินและงาน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า เปิดให้สร้างหุ้นส่วนใหม่หาที่หลอกใหม่เหรอเขมรจ่ายเงินช่วงแรกไปหมดแล้วสินะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจคิดจะไปก็ไปคนแบบเนี้ยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สร้างรอยแผลให้ไทยแสนเจ็บปวดเนรคุณไทยที่ประสิทธิ์วิชามวยไทยให้ แล้วคิดล้างครูคนอย่างนี้น่ะสมควรไปตายซะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถามจริงเหอะมึงไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไงเนรคุณมวยไทยแล้วยังจะมีหน้ากลับมาประเทศอีกเหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาเหยียบแผ่นดินนี้ระวังยำตีนจากชาวเสียมนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเชื่อสิเดี๋ยวก็แอบกลับมาเข้าไทยแบบเงียบๆมาเปิดค่ายมวยเหมือนเดิมนั่นแหละถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะไปเนรคุณที่ไหนต่อดีนะตัดออกสองที่ไทยกับเขมรหรือจะไปมาเลเซียดีกว่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปลาวต่อเลยไม่ต้องกลับไทยไทยน่ะควรจะให้แบ็คลิสต์มันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้ามันมาเปิดค่ายมวยอีกนะไม่ควรจะออกใบอนุญาตกับคนที่ใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงมวยไทยประเทศไทยแบบนี้ในประเทศออกประเทศนะดีที่สุดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใครเขาก็เดาออกว่ามันอยู่ไม่นานหรอก มีแต่เขมรโง่ๆเท่านั้นแหละที่เชื่อมันน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มึงคิดผิดแล้วที่มึงหักหลังมวยไทยและดูถูกมวยไทยดูถูกคนไทยเดี๋ยวมึงจะได้รู้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กลับกันถ้ามันเหยียดกุนขแมร์แต่แรกนะเผลอๆไอ้ดังรวยเพราะดันช่วยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในแดนเขมรมันน่าเบื่อมีความรู้สึกเหมือนเป็นแดนต้องสาปดูป่าป่าใช่ไหม ไทยน่ะยังไม่คิดจะเอาน่ะ เป็นไปได้แค่เมืองประเทศสราชไม่เหมือนมาริดลานนา ส่วนเชียงตุงเป็นเหมือนพันธมิตรบ้านพี่เมืองน้องของไทยที่ร่วมกันตีกระนาบพวกฮ่อที่เข้ามาในลาว แม้แต่ในสงครามโลกครั้งที่สองไทยก็ส่งกำลังไปร่วมกับทหารไทยใหญ่รุกไล่ฮ่อออกจากแคว้นเชียงตุง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าเจ็บจี๊ดชมวินาทีนักมวยไทยเตะจนยอดนักชกเขมรแขนหักคาเวทีคว้าเงินหนึ่งล้านเจ็บไปทั้งตัวและหัวใจแน่ๆนักมวยไทยเตะนักชกเขมรดีกรีแชมป์กุนขแมร์สองเส้นจนแขนหักคาเวทีคว้าเงินรางวัลก้อนโตที่ประเทศกัมพูชา สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคลื่อนไหวการแข่งขันนักมวยไทยที่เดินทางไปชกที่ประเทศกัมพูชายังมีอย่างต่อเนื่องหลังหมดดราม่ากุนขแมร์กับมวยไทยที่เกิดขึ้นเพราะซีเกม สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดในการแข่งขันที่กัมพูชาพิกัด หกสิบ กิโลกรัมที่เงินรางวัล หนึ่ง ล้านเรียวกัมพูชาหรือประมาณ แปดพันสองร้อย บาท ระหว่างลีจำเริญพบกับแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไกรสุดท้ายในยกที่สามแสนศักดิ์เงินจัดการเตะซ้ายพยายามอัดใส่ลำตัวแต่นักชกเขมรได้เอาแขนขวามาบังจนเกิดอาการเจ็บกรรมการต้องนับนักชกเขมรพยายามฝืนชกต่อสุดท้ายโดนเตะย้ำไปอีกจนสู้ต่อไม่ไหวแพ้น็อกในที่สุดหลังจากนั้นได้มีภาพออกมาว่านักสู้กัมพูชารายนี้แขนขวาหักจากการเอ็กซเรย์โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าจบซีเกมแล้วเขมรโดนตัดเน็ตกันเหรอไม่เห็นมาเปรี้ยวในเพจข่าวไทยเหมือนแต่ก่อนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คู่เอกเตะจนแขนหักนี้ได้แค่ แปดพัน บาท ถ้าแขนไม่หักจะได้ถึงหรือป่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเท่าที่จำได้ หักคาเวทีไปสองคนแล้ว เห็นได้ชัดว่าแค่อาหารการกินยังมีไม่พอเลย กระดูกเปราะขาดสารอาหาร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นไงล่ะ เตะต้นตำรับซักแขนหักเลย มวยก๊อปให้เกียรติต้นตำรับหน่อยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลูกพี่ใหญ่รู้อย่างว่าแขนหักได้เงินเปล่า ช่วงนี้น่ะเงียบเลยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าค่ารักษาไม่พอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขนาดเป็นนักมวยที่แทบไม่มีใครรู้จัก ก็ที่ดูมวยเขมรมาอ่อนเรื่องการป้องกัน การเตะ การเข่า มีดีแค่ศอกหมัด แต่ขี้โม้โอ้อวด จ้างแต่มวยไร้ชื่อไปชก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโหดกับข้างบ้านแท้ล่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชอบเคลมเลย โดนประเคนเข้าไปให้บ่แม่นของแท้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคู่เอกเงินรางวัล แปดพัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แวะเข้าการกดหัวเราะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ